วิชาที่ที่ชัยลงทุนในการชัยมันรู้สึกอะไรก็รู้สึกว่าจะได้ไปใช้<อ>ทีที่องอยากแล้วก็จะได้นำเงินตรงนี้ไปเรียนต่อเนคือมันรู้สึกว่ามันทาได้เลยคุณป้าวันนี้หลานมาเลือนมานสที่คุณป้าทำเคหลานมาตอ โอ้โหผักกลางเท่านั้นเลย<ต>เออ,อ,อ,เ,อเอาเพังว่ากันเหรอครับโอเคครับถาม นนหัวใจคุส